ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาพี่น้องมา ชมในมุมมองของคนขับนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ มาลอกปรับพื้นที่นะครับพี่น้อง ก่อนที่จะทำการขุดคลองนะครับ พื้นที่ดินต่างระดับนะครับ เป็นพื้นที่ต่างระดับ เยอะพอสมควรนะครับ ก็จะมีที่ต่ำที่สูงนะครับ เพื่อทำการขุดคลองให้น้ำ ในคลองเสมอกันนะครับ ก็ต้องทำการ ลอกนะครับลอกพื้นที่ตรงที่สูงนะครับ ออกไปก่อนนะครับ เพื่อจะทำการขุดนะครับ ก็ตรงไหนที่ต่ำเราก็จะเสริมนะครับที่ต่ำเกินนะครับเราก็จะเสริม สักประมาณ5 เซนถึง10 เซนนะครับไม่ให้เกินนั้นนะครับถ้าเสริมเกินนั้นนี่ มันจะเสียรูป แบบของดินเดิมไปนะครับ เราก็จะพยายาม ตัดลงนะครับให้มากที่สุดนะครับให้ตัดลงนะครับ พยายามจะไม่เสริมนะครับพี่น้อง แต่ตรงไหนที่มัน ถือว่าสูงมากสูงจนเกินไปนะครับเราก็จะทำการทำ สันกั้นน้ำนะครับ สันแข็งกั้นน้ำนะครับ เพื่อให้กักเก็บน้ำกั้นน้ำให้มันอยู่นะครับ ไม่ให้มันไหลไปทาง ลาดเอียงนะครับจนเกินไปนะครับ ให้น้ำในคลองยังคงอยู่นะครับพี่น้อง ขณะนี้ก็ต้อง ทำการ ลอก พื้นดินที่มันสูงออกก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ลอกออกประมาณ5 เซนนะครับ ก็มันจะสูงเกินกันนิดหนึ่งนะครับ ก็ลอกออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขุดคลองนี่ตอนเราขุดคลองนี่เราจะพับหน้าดินนะครับพี่น้องเราจะพับหน้าดินขึ้นไปเก็บไว้นะครับ ขึ้นไปเก็บไว้ข้างบนนะครับ ขุดคลองแล้วก็ พับหน้าดินขึ้นไปเก็บไว้ชั้นบนนะครับ เพื่อ ปลูกผักนะครับ ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรนะครับจะได้ง่ายนะครับจะได้ไม่ต้อง ใส่ปุ๋ยเยอะครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆครับฝนตกครับพี่น้องฝนตกครับนี่ครับสระ ที่ทำการขุดเสร็จไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีน้ำออกนะครับน้ำออกน้ำซึมนะครับ ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีครับ สำหรับคลอง ก็จะขุดลึกประมาณ2 เมตรครับ คลองเราจะทำการขุด แค่ประมาณ2 เมตรเท่านั้นนะครับ สระลูกนี้ก็จะมีชั้นลูกรังนะครับพี่น้อง ชั้นลูกรังครับ แต่ว่าน้ำก็ถือว่า ออกดีเลยนะครับ เริ่มขุดคลองกันเลยครับ ตัวไหนเป็นหน้าดินเราก็ใส่ไว้ก่อนก็ได้ครับ ใส่ไว้ครับ มันสูงแล้วครับ ใส่หน้าดินเอาไว้เลย เจอตอด้วยครับ ใส่หน้าดินเอาไว้ เจอตอครับพี่น้อง ตอไม้ครับ อันตรายกับปีกครับ ความลึก4 เมตรความลึก2 เมตร โทษทีครับ พูดผิด ความลึก2 เมตรครับความกว้างปากบ่อปากคลองนี่ก็จะอยู่ประมาณ4 เมตรครับพี่น้อง อ้าว ดินชั้นล่างนี่ก็จะนิ่มๆครับ ตอนนี้เราจะทำคันกั้นน้ำนะพี่น้อง คันกั้นน้ำครับ น้ำคลองจะได้ ไม่ไหลลงสระจนหมดนะครับ ให้มี น้ำอยู่ ในคลองบ้างนะครับ คลองลึก2 เมตรนะครับ เราขุดลงไปก่อนก็ได้ครับอย่าเพิ่งสโลปครับ ขุดลงไป ถึงระดับ2 เมตรก่อนก็ได้ครับ ครับขุดลงไปอย่างนี้เลยครับ ตรงนี้มันเป็น ดินเหนียวแล้วก็ ล้วงครับ ลอกครับ เอาหน้าดินครับ ขึ้นมาไว้ข้างบนนี้นะครับ เป็นการกลับหน้าดินนะพี่น้อง นี่ครับ หน้าดินครับ เอามาใส่ไว้ข้างบนนี้เลยครับ เมื่อเช้าฝนตกครับฝนตกรินๆครับ สภาพอากาศตอนนี้ก็ แปลกๆนะพี่น้อง เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกครับเดี๋ยวอากาศหนาวครับไม่รู้อะไรต่ออะไรหรอกครับ เอามาชมกันต่อครับ นี่ครับดินตัวนี้เราก็จะเอาไป ใส่ตรงที่เราลอกนะครับดินเหนียวนะครับหรือว่าดินชั้นล่างครับ โอ้ ดินลูกรังเยอะพอสมควรนะครับ ขุดมายังไม่ทันไรก็เจอ ดินลูกรังนะครับ ดีไม่เจอแม่รังครับถ้าเจอแม่รังงานเข้าเลยครับ ปีกรถขุดนี่มันไม่สามารถสู้กับแม่รังได้นะครับพี่น้อง ทำให้ปีกหักได้ครับ เจอลูกรังก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆขุดไปนะครับ ก็พยายามทำให้ slope ให้สวยหน่อยครับ นี่ ก็พยายาม slope ให้มันสวยนะครับ ทางนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็พยายาม slope ให้มันสวยครับ ไวครับ มีปีก slope นี่ถือว่าไวครับพี่น้อง แล้วก็ผลงานก็จะออกมาสวย แล้วก็ องศาแนว slope นี่ก็จะสวยเหมือนกันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ